ป้ามือกลับแล้ว
พี่หวัง
น้องนุ่นป้ามือกลับแล้ว
พี่อ้อมมีทำงานข้างหลัง
น้องนุ่นป่ามือเตรียมกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวรอส่งน้องรอหมุน เก็บของโอ้วิธีก็เก็บเสร็จแล้วนะ น้องนุ่นจะไปแล้วนะฮะ
ขอบคุณพี่น้องจำไม่ได้ที่อะไรที่วันนี้พวงมาลัย100,000แล้วนะคนเดียว
โน่น
100,000นะ จำชื่อไม่ได้ครับ พี่อ้อมคนที่ว่าให้แสนเกียร์พี่อะไรนะ พี่น้ำค้างนะครับหนึ่ง พี่น้ำค้างแล้วก็100,000เลยคนเดียวปิดท้ายมาวันสุดท้ายนะครับแล้วก็ ป้อมมานะครับบ้านนุ่นเนตด้วย
น้องขวัญแม่สู่ก็ถ่ายรูปกับน้องขวัญนะ ตอนนี้จะถ่ายรูปกันเขาจะถ่ายรูปกัน
ก็ทับหลังบ้านพี่โยงก็ได้1,000
นะ
<laughs> เยอะกว่าเพื่อนแล้วก็ฝากให้น้องนะครับผมเป็นวันไอ้นี่ของขวัญใจไปแล้วกันนะให้หลานนะครับเพราะหลังจากนี้ก็จะงานไม่ได้รับงานกันเยอะแล้วก็ให้ เขาเรียกอะไรนะพักนะครับ
เอาเลยโอ้มาสักอันนะ สองอันให้เด็ก เราเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อน จะรอดไหมเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวลงไลน์แล้วนะ ไปดูพี่นุ่นหน่อยพี่นุ่นยังไม่กลับ พี่นุ่นเขาไปคุยธุระมา ไม่ทัน
เรียบร้อยไม่ทันอยู่แล้วจ้า ถ่ายไม่ทัน น้องนุ่นไปนู่นแล้ว เตรียมกลับแล้ว
เดี๋ยวพี่นุ่นจะกลับแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขอลงไลน์เลยนะ
โอ้น่าจะลงไลน์ได้แล้วเดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอต่อ
ขออนุญาตลงไลน์เลยนะครับผม
ท่านผู้ชมขอลงไลน์แล้วฮะ วันนี้ศูนย์ติ้งผมลงไลน์ดีกว่านะบ๊ายบาย ไปดีกว่าไปแล้ว นี่ขวัญใจขวัญใจ นี่ครับนี่มีเซ็นลายเซ็นด้วย นี่เอา ถ่ายรูปก็ถ่ายรูป เรียบร้อย เอาถ่ายรูปอีกถ่ายรูปอีก เอาเค้กก็เค้ก ถ่ายนะเก็บบรรยากาศช่วงถ่ายให้ชมนะ ช่วงแรกมันมีเพลงมันถ่ายไม่ค่อยได้ น้องนุ่นน่าจะเตรียมกลับแล้วล่ะ บายบายแล้วนะ ตายแล้วนุ่นไปแล้ว นุ่นไปแล้วนุ่นไปแล้ว โอ้นุ่นพี่นุ่นก็ไปลาบ้าน เฮ้ย เวลาแม่ป้อมแม่ป้อม เอาไปกอดแม่ป้อมไปกอดแม่ป้อมกอดแม่ บ้าน เมื่อกี้น้องนุ่นเขามากอดแม่ป้อมนะ แม่ของขวัญใจไปแล้ว ฝันน้องนุ่นเรียกโอ้น้องนุ่นจะกลับแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปของแท้แล้วไปของแท้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ